ไหมพรมแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไหมพรมขนาดเส้นสี่พายนะคะ เราจะเรียกแบบนี้ว่าเป็นไหมพรมเส้นสี่พายสีพื้นนะคะ ถ้าเป็นสีพื้นเขาก็จะเป็นสีเดียวแบบนี้นะคะสำหรับในการถัก ใครชอบสีไหนก็สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าสีพื้น และขนาดเส้นของเขาก็จะเป็นเส้นขนาดสี่พายนะคะ จริงๆแล้วไหมพรมเขามีหลายขนาดนะคะ มีสามพายสี่พาย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะคะ แต่อันนี้ หน่อยใช้เส้นสี่พายนะคะ เส้นสี่พายแบบนี้ แบบนี้สีพื้น แล้วเขาก็จะมีเส้นสี่พายที่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าไหมพรมเส้นสี่พาย แต่ว่า อันนี้เราจะเรียกว่าไหมพรมสี่พายเส้นเหลือบนะคะ เพราะว่า ในหนึ่งเส้น เขาจะมีหลายสี อยู่ในเส้นเดียวกันแบบนี้ใช่ไหมคะ ดูจากเอ่อ เขาก็จะมีหลายสีผสมกัน อันนี้เราเรียกว่าไหมพรมสี่พายเส้นเหลียบนะคะทุกคน ใครชอบแบบไหน ก็ลองเลือกใช้ดูนะคะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งอยากจะลองเข้ามาถักโครเชต์แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกไหมยังไง หรือว่าไม่รู้จะใช้ไหมตัวไหน ก็ลองดูนะคะ ให้เริ่มต้นจาก ไหมเส้นขนาดสี่พายก่อนนะคะ จะได้ถักง่ายๆสำหรับมือใหม่ เพราะถ้าไปลองไหมเส้นเล็กเลยจะแบบจะยังไม่ถนัดนะคะ ก่อนตอนเริ่มใหม่ๆเนี่ยต้องเริ่มเส้นขนาดสี่พายแล้วก็เป็นไหมพรม เอามาฝึกถักก่อนนะคะ